สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเหลือง ได้มาแล้วคู่หนึ่งที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอกพี่น้องนึกว่ามันเห็ดสิบ่หลาย บัดนี้ มาพ้อหมู่ใหญ่เนาะค่ะ ว่ามันหมู่นี่เด้อีกหมู่หนึ่ง <laughs> ว่าสิว่าหมู่ใหญ่หยังขึ้นหน่อยๆหนึ่งว่าสิว่า เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เก็บหนีกันนะคะ มื้ออื่นฝนสิตกพี่น้องเฮาต้องฟ้าวเก็บออก คันถืกฝนนี่ก็คือเปื่อยค่ะเน่า อย่างเดียวเลยต่อไปนี้ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ เมื่อย ย่างดันด้นป่ามา ไกลกะไกล พ่อใหญ่มาตัดอัน ไปตัดไม้มูดห่านมูดแต่ว่าบ่ได้ตัดอยู่นี่ดอกค่ะไปตัดอยู่อีกหม่องหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาเก็บเห็ดซื่อๆโอ้ยแตกจ้อย นี่เดี๋ยวไปอีกหม่องหนึ่งค่ะ พี่น้อง อันนี้เขาเก็บตามห้อยเด้อค่ะเก็บตามห้อยเก่านะคะ เขาเคยเก็บหม่องใดเขาก็ย่างไปหม่องหันค่ะมันขึ้นใหม่ ขึ้นอีกค่ะ โอ้ยแตกจ่อย เห็ดอยู่ในใบไม้พี่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นน้ำบ่ โอ้ยแตกจ่อย เหลียวไปเห็น เหลืองเต็มเดินอยู่ค่ะ เนี่ย นี่ บ่แม่นหมู่ที่เฮาพ้อได้นี่อีกหมู่หนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเก็บซุมนั้นมาก่อนเนาะค่ะ อันนี้เฮาสิเอาไว้นี้ <coughs> สาวกาฬสินธุ์เอาไว้นี่ก่อน ไปเก็บซุมนั้นมากันนะคะ ไปค่ะ สาวกาฬสินธุ์เอาคุตั้งไว้ ข่อยก็เลยติดเฮ้าเฮ้าเฮ้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ หลายหลายเพิ่นน่ะ ขึ้นไปเพิ่น พี่ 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 เพิ่นน่ะค่ะ เห็นบ่ เพี่ เพิ่นน่ะค่ะอยู่ในป่าในดงก็มีเดี๋ยวต้องไปเอาคุมานะคะเพราะว่าเอาคุเห็ดตั้งไว้ข้างนอกเดี๋ยวไปเอาคุกันนะคะ เก็บกันเลยเก็บกันเลย อืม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 ดอกแล้วจะแตก แตกอีหลี เดี๋ยวเราจะไปถ่าพ่อใหญ่อยู่ ห่านล่าสัตว์ดีกว่าพี่น้องเอ้ย ครึ้มละมืดละ สิมืดละ กล้องข่อยเริ่มมืดแล้วเพราะว่า มันครึ้มมื้อนี้นะคะ ขออภัยเด้อมืดเนี่ยมัวเนี่ยเพราะว่ากล้องเพราะว่าอากาศครึ้ม เพิ่นนะ ดอกเห็ด ขาขาดจ่อยโอ้ย ค่ะ โอ้ยลม เห็ดลม ค่ะ มื้อนี้เว้าหน่อยนี่เด้อเพราะว่า มีเสียงคนอยู่ในป่าเนาะค่ะ เสียงคนเว้ากันอยู่ในป่า สาวกาฬสินธุ์เว้าแฮงบ่ได้ บ่แม่นหยังเด้ เขาสิฮู้ป่าเห็ด เว้าตรงๆโลด เพราะว่าอยู่นี่ป่าเห็ดมันบ่ได้หลายบ่ได้ใหญ่เนาะค่ะ ถ่ายรูปกัน อืมแตกจ้อย ค่ะ มีแต่ขี้ฝุ่นอีกตามเคยพี่น้องเอ้ย สาวกาฬสินธุ์เก็บเห็ด ค่ะ นี่นะคะพี่น้องซุ่มหนึ่ง เอาหมวกตั้งไว้ โอ้ยแตกใจ โอ้ยหญ้าก็ได้ ดอกเห็ดดอกงามงามพี่น้องดอกแข็ง ดอกงามดี บ่ทันถืกฝน มื้ออื่นฝนสิตกพ่อใหญ่ว่า นี่พี่น้อง นะคะ พี่น้องคุณนะ เห็ด เต็มเดินอีกแล้วเก็บไปหลายรอบเลยได้หมองนี้ คุณนะ คุณนะ โอ้ย พูนก็มีอีก เมื่อยแล้ว ได้สองถังเมื่อยแล้วสาวกาฬสินธุ์ พี่น้องเก็บเก็บเก็บ อันนี้แค่ หม่องเดียวนะคะยังอีกหลายหม่องยังอีกสามสี่หม่องค่ะ โอ้ย สาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดเห็ดหัก มื้ออื่นฝนตกมาใครตัวเฮามาเก็บก่อน คันฝนตกนี่เก็บบ่ได้เลยค่ะตอนนี้คือเปื่อยที่หมดแล้วเห็ด ถึงเวลาหน้าหนาวแล้วสิเข้าหน้าหนาวแล้ว สิเปื่อยแล้ว เพราะว่าฝนตกนำๆช่วงนี้นะคะ มีขี้ดินขี้หญ้าก็สร้างเด้อพี่น้องจ้ะ โอ้ยเห็ดแม่ เก็บแล้วเก็บอีกมันขึ้นไม่อีก มาเก็บไปต้องบักหลายเทื่อแล้วมองนี่ หักจ่อย นี่เขาเอื้อนถอนรากถอนโคน <laughs> อยู่ในหมอด เพื่อนนะพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้มอด คมไว้นะคะ โอ้ย ข่อยก็ได้ต้นสนแท่งตาแท่งหน้าข่อย ขาดแล้ว เฮ้ย กล้องมั่วบ่พี่น้อง พี่น้องบางคนก็ว่ากล้องสาวกาฬสินธุ์มั่ว อันนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะ รุ่นใหม่ กล้องบ่แจ่มมันบ่ โอ้ย มันขึ้นบ่ได้เบิ่งด้วยล่ะ ข่อยก็ค้านไปได้อพี่น้อง เก็บเห็ดค้านไปล่ะ ทักที่เทียไปละบัดนี้ เบิ่งดอกน้อยเพิ่นน่ะโอ้ยบ่น้อยตัวนี้ เอาได้ละตัวนี้ นี่ เฮาข้ามอันนี้มาได้จังไดพี่น้อง ผ่านไปได้จังไดนี่ นี่ค่ะ โอ้ยพี่ อยู่ในเหอะใน อันนี้พี่ อัน รอบแรกที่มันขึ้นน่ะมันใหญ่ซ่าซ่าก็จะมันใหญ่ซ่าคือมันเฮาเฝ้า อันรอบนี้มันคือ หัวแต่เก็บไปบ่ทันพอสองอาทิตย์อยู่มันก็ใหญ่ไว้แท้ ตอนมาอันบ่ทันได้มีเด้นี่มันบ่ทันได้ อันนี้ จะมาเก็บไปรุ่นก่อน นี่ค่ะ คันเฮาคันฝนบ่มานี่รอบนี้คือแห้งถิ่มแล้วนี่เห็ดชุดนี่ มันจะสิแห้งแล้วนี่ โอ้ยตาย พี่น้อง เห็ดดอกงามๆซะโอ้ยเริ่มเปื่อยแล้ว ดอกงามๆงามๆเลย แต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยขาดแต่ พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งดอกเห็ด พี่ดอกหนึง แต่พี่น้อง อันบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อทุกอันเนาะค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เร่งแห้ง โอเคแต่พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์กลับบ้านแล้วปีเตอร์รอจ้ะบ๊ายบายจ้ะขอบคุณค่ะ